ผมผม
ว่าไงพี่
ได้ยินพี่เนาะพี่ต้องการให้เองอะ
ได้ยินได้ยิน
ขึ้นด้วยความเร็วนะ เออพี่พี่ให้แค่สองตาไหมสองตายังได้สาม
เหี้ย
เข้าใจไหม
โอ้โหไอ้เหี้ย
มันก็เร็วโพดไอ้เหี้ย
แต้มสามพันหกกันนะพี่
เออมันได้อยู่แล้วสองตา
ไอ้สัตว์สองตาคือมันต้องไอ้ Heavy Metal Hero สองตาเลยนะ
ผมต้องยิง ผมต้องยิงแบบ
เออ
ไม่แล้วมึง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 
ตาตาตาหนึ่งตาหนึ่งมันต้องเก็บห้าคันโอเค
คำถามไม่ไม่คำถามคือมึงให้มัน Heavy Metal Hero ใน แปดจุดสาม จริงๆเหรอ
ฮะ แปดจุด
ไม่ใช่
เหรอ
สองจุดเจ็ดดิ
ไม่ใช่ อ้าวไอ้สัตว์กูก็เตรียมแปดจุดสาม
จุดเจ็ดเอาสาม
มามึงอย่าเพิ่งกดนะไอ้เหี้ย กูจัดมาทั้งฮอทั้งฮาร์เปียนมาร์คแวนทั้งเรดาร์กูเตรียมมาเต็มเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่กูก็นึกว่าเอาจริง
เอ้ย อ้าว หนึ่งสอง ชิปหายละ
คุณบนเทาอะไรยิงได้อะไอ้ Crusader ยิงได้
ยิงไม่ได้ต้อง Mark สาม
ฝั่งนู้นประเทศอะไรอ่ะ
แต่ แต่ถ้ายิงได้ก็หนูว่าได้เงินเยอะนะ ได้แต้มเยอะด้วย
เออเก็บรายการเออแต่ แต่ว่าแต่ว่า
เสี่ยงไหม
ถ้ายิงได้
เสี่ยงไหมเสี่ยงไหม
แต่ว่าถ้ายิงได้
พี่ต้องเน้นคำนี้ด้วย
ซี เอส ซี เอส อย่างเดียว
โอเค
อ่า
สาม
หนาวอ่ะ
อ่า
สอง
ในนี้หนาวจังเลยนะฮะ
หนึ่ง กด
ได้ละ
เจอแล้ว
ได้ละ
โอเค
โอเคเพราะว่าฐานเดียวกัน
เฮ้ย เฮ้ยเปิดอ่ะ
โอเคโอเคชัดเจนชัดเจน
ใช่หรือเปล่า ใช่
ยุโรปใช่ไหม
ไอ้
หรือเปล่า
ถ้ามึงเข้ากันแล้วเหรอ
ยุโรป
เออ
กี่จุดกี่จุด
ไม่
เฮ้ยกูยังอยู่หน้าโหลดอยู่เลย
สาม
ทำไมทำไมกู
ผมยังหมุน
มันหน้า
ยังอยู่นะ
ไม่ได้เลย
โหลดอยู่เลยไอ้เหี้ยกูอยู่หน้าโหลดอยู่เลย
อ่ะเข้าแล้ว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 
เอาไปแล้วไปแล้ว
เอาละ
เข้า
ใจหายเลยใจ
มีนิวเคลียร์ใช่ไหม
กี่จุดนะ
อืม
มีมีมี
สามอะ
สามจุด
โอเคชื่นใจขึ้นมาหน่อย
เจมีนิวเคลียร์ด้วยนะ
สาม
อืม
นี่ไงเจออะไรพามโฟฟนัท
ยุโรปยุโรป
ยูโรป้า
ตรงข้าม
พวกเคที่ ไอ้พวกเคที่มันเลียปากแล้ว
ไป
อ่ะ
ถ้าถ้าถ้ามีคนขึ้นไปเดี๋ยวบอก
อ่ะเดี๋ยว
อ้าวสองจุดสองจุดเจ็ดกูก็มี
เดี๋ยว
Crusader นี่หว่าทำไมกูเอาเสร็จ Crusader มาวะ เออวันลืมลืม
เดี๋ยวจะบอกว่ามี รถถังที่พวกผมเอามามีอะไรบ้าง
ไม่ต้องบอกหรอก แยกไม่ออกพอถึงเวลาพอถึงเวลาปะทะแม่งก็ยิงกันอยู่ดี
ไม่ต้องบอก
อ่ามา
ไม่เป็นไร
มีเพนเซอร์สามนะเพนเซอร์สามเอ็มกับ โอ้โห
ถ้ามีอะไรนะ
สาม เอ็ม กับ สาม เอ็ม กับ แอล วี ที จะขึ้นไป
เออ
สาม เอ็ม แย่แย่ว่ะกูลงคลิปไปเขา
ไม่ต้องบอกหรอกยิงหมดแม่งแหละ
แล้วก็ ทูแรมจะขึ้นเหมือนมะไม่รู้เหมือนกัน
เหี้ย มึงบอกมาอย่างเงี้ยไอ้สัตว์คือจะว่ายังไงดีล่ะ
อ่า
คนดูก็คงจะบอกไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งขี้โกงไอ้เหี้ยส่งสายศึกเข้าไป อ้าว
มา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 
ได้หนึ่งคนว่ะ
ผมมาละผมมาละ
โอ้โหได้หนึ่งตัวแล้ว
มันเปิดโลก
กูเอ็มยี่สิบสองเด้อเอ็มยี่สิบสองเด้อ
ไอ้เหี้ยมันเร็วกว่ากูอะมันนำไปแล้ว
โอ้ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะสายหน้าให้ทีนึงเดี๋ยวรถผมจะสายหน้าให้ทีนึงเพื่อเป็นการบอกว่ายิงได้
อาม ไฟไหม้
เอาไอ้เหี้ยถ้า
มึงเล่นฮาร์ดคอร์เหรอ
ถ้ามันไม่ใส่หน้าไอ้เหี้ย
ถ้า ถ้าถ้าอีกฝั่ง
ถ้าถ้าเพื่อนเราไป
ก็ใส่ตูดเลย
ถ้าฝั่งนู้นไม่ส่ายหน้าผมยิงหมดนะ
กู
เดี๋ยวผมจะส่ายหน้ากลับ
ไม่
กูกำลังจะตายละ
แล้วแล้วแล้วถ้าแบบฝั่งฝั่งเราอ่ะไอ้เหี้ยถ้าถ้าเขาไม่เห็นแล้วแบบไม่ใส่หน้าไอ้เหี้ย
เออกูมีคำถามว่าถ้า ถ้าสมมุติว่าเราเราปืนเราปืนหักเราปืนแตก มันจะมีวิธีแก้ยังไง
เฮ้ยใครอ่ะใคร
กด F
M M สิบอ่ะ M สิบใคร
ไม่มีวิธีแก้
อุ้ย
โอ้ย ใครอ่ะ
เอ็ม สิบใครนะ
ใครใคร mark สาม
ไม่รู้กูยิงก่อน
mark สาม
ไม่มีไม่มี
อาชิเลสพี่
อะคิลิส
อ่า
อ๋อมันไปอยู่มันไปอยู่จุด
อาชิเลส
G กัน โอเค
อ่า ก็จีห้า
ก็บอกอยู่ว่าจี
กูเห็น
ห้าพี่
กูเห็นกูเห็นมึงละ
อ๋อเอเอใช่ไหมนะที่มึงใช่ไหมใช่เอป่ะ
ไม่ใช่กูเป็นเอฟเอ็มยี่สิบสอง
อ่าโอเคถ้างั้นไอ้เฮียนี่ไม่ใช่
คือเราตามหากันอย่างเดียวเลยเหรอ
มึงมึงเป็นสตั๊กใช่ไหมหรือไม่ใช่
ผมผมสตุกพี่ผมสตุกสตุกสาม
เออ ภูมิไปภูมิภูมิมานี่ภูมิตามมา
อ่า เซนเซอร์สาม
กระตุกสามมันจะยิงได้จริงๆเหรอ
ไอไอ รถขนนมใครอ่ะ
กูกูมาแล้ว
ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา
ไอ้เนี่ยของเราเนี่ยเพื่อนเรา
ไม่ข้างหลังข้างหลังอะ
อ๋อปืนพัง
ข้างหลังไม่ใช่หรอก
กำลังขึ้นพี่
กูไปโดนอะไรกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไอ้ปืนพังไหนไอ้ปาล์ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โกโกโก
สตั๊กมาแล้ว ภูมิมาแล้วภูมิมาแล้วไอ้ภูมิฆ่าหน่อย
อ่า ข้างหลังข้างหลังข้างหลังภูมิ
เดี๋ยวกู
ถอย
ขนาดนี้
เดี๋ยวกูไปเก็บเลยแล้ว
มาถอยมา
ขนาดนี้มาเปิดห้องเลยก็ได้นะ
ยิง
<laughs>
เปิดห้องมันไม่ได้แต้มนะสิ
เออนั่นแหละสิเนาะเราก็ต้องทำอย่างนี้กัน
โอ้โหไม่เข้า
อ่ะผมแทงให้อยู่พี่
คราวหน้าคราวหน้าไกจินก็ต้องทำให้เล่นได้ประมาณสักสิบคนนะ
อืม คอมมานเดอร์แตก
อ่ะ
โอ้โห
โดยที่ไม่ต้องไป World War มันมันใกล้ถึงไอ้ภูมินะให้ยิงให้ปะให้ยิงกีให้ไหม ถ้ากูไม่ตายก่อน เสียงเครื่องบินจากไหนเนาะ
อ่ะ นิ่ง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 
โอเคจ้ะ
เต็มบนหัวเลยพี่
โอ้
อ่ะเหี้ย
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ปาล์มปะ
งั้น ไอ้ บี ที เจ็ดมันอยู่ข้างไอ้ภูมินะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้ก็ มันก็ยิง บี ทีเจ็ดคันนั้น
อันนี้อันนี้อันนี้ไอ้ปาล์มปะอันนี้ไอ้ปาล์มปะเนี่ยใช่ปะ
ภูมิซ้ายภูมิซ้ายซ้ายซ้าย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย ตรงนี้ตรงนี้ซ้ายซ้ายมีซ้าย
พี่พี่ยิง spot เลยก็ได้
มึงไม่คุยกับกูเลยปาล์มเลย
ซ้ายมีซ้ายมี
อ่ะ
อ่ะ
เห็นยัง
มึงไม่คุยกับกูเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่ใช่กูยิงไอ้
ใครยิงอ่ะใครยิง
แป๊บนึงไอ้เหี้ยอะไรกูกูตายแล้วไอ้เหี้ยถามว่า
เหี้ยนี่ก่อน
นี่ใครเนี่ย
นี่ปาล์มปะมึงไม่คุยกับกูเลย
โอเค
ไม่ใช่
ดีมาก
Thank you sir
บอกอยู่ กูเพิ่งอยู่ฐานเนี่ยฐานเกิดอ่ะเพิ่งเกิดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูจำได้มึงเป็นแบนเซอร์สามไงกูก็เห็นแบนเซอร์สาม
แตก กูแตกไปนานแล้ว
เว้ย
เอาบี
วิทยุวิทยุฟังฝั่งเดียวกันไม่พอนะแม่งต้องฟังวิทยุฝั่งตรงข้ามด้วย
ไอ้เหี้ย
ไอชิบหายแล้วคือบีเอฟ
กูก็ไม่ยิงเลยไอ้เหี้ยขับผ่านไปเลย
ไม่ได้เอาลูกระเบิดมา
กูอยากจะรู้ว่ามันมีวิธีปลดจรวดไหมแบบว่าเรายิงเราไม่ต้องการมันแล้วเราปลดจรวดทิ้งได้ปะแบบ modern อะไรอย่างเงี้ย
ได้
ทำไง
ต้องเลือกก่อนนะอ่าต้องไป ไอ้ Switch secondary weapon แล้วก็ไอ้ jettison
ตอนนี้ไม่ได้ละถ้ากูสวิปตอนนี้เอเอฆ่าไปแดกแน่เลย โอ้ยมันโดนได้ไงนี่
Drop off ไป
เฮ้ยเครื่องบิน
ใครจ้าอยู่ในป่า ใครอยู่ในป่า
โอเค
กูนั่นแหละ
โอเค ผมจะไม่ยิง
โอเค
มีสองคันนะ
ไอ้ปืนไอ้ที่มึงยิงปืนกลอยู่ใช่ไหม
Crusader ไม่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 ไอ้น่ะผม
อ้าว
อันนี้ใคร
อ้าว
อ่า
ถ้าไอ้นี่ไม่ใช่มึงกูก็ยิง
ผมผมเป็นเครื่องบิน ผมเป็นเครื่องบิน
เออเครื่องบินที่เป็นสองปีกสองเครื่องยนต์ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ บี เอฟ พี่ บี เอฟ
โอเคงั้นมึงตาย
อยู่หลัง อยู่หลัง map แล้วพี่ อยู่ฝั่งพี่แล้วอ่ะ
เอ้ยเหี้ยเส้นอะไรลอยขึ้นมาข้างบนวะ
อันนี้อันนี้พี่ป่ะ อันนี้พี่ป่ะ นี่พี่ป่ะ
สัตว์
คีฮิตเนี่ย
สัตว์เอ้ย
คีฮิตนี่พี่ป่ะ
ถ้าขนาดนี้ก็สู้เลยเถอะ
มาโอ้โห
ถ้ามึงจะยิงกูขนาดนี้
ผมน่าจะ dogfight แพ้ว่ะ ผมไม่รู้ไง
มึงไม่ถามก่อนนะ
ผมก็ถามเนี่ยว่าใช่หรือเปล่ายิงคีฮิตอ่ะ
โอเค เฉลย มึงยิงก่อนทำเพื่อมึงถามที่ว่าเครื่องข้างหน้าที่แบบว่าสีนู่นสีนี่ ไอ้เหี้ย
มันเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ เหมือนเยอรมันอ่ะ แต่ก็ไม่ใช่
โอ้โหมันเหมือนขนาดนั้นเลยหรือ
ซีเฮอริเคนอ่ะ
เอ้ย มึงมึงไม่มึงไม่ถามก่อนแล้วว่าแบบว่าเฮ้ย ข้างหน้าเนี่ยสีอย่างนี้ใช่ไหมมึงยิงก่อนที่ชี้นี่ใช่ไหมโอ้โหขนาดนี้ก็สู้กันเถอะไอ้สัตว์อย่าอยู่นิ่งเดียวดายเลย
ใครว่า
มึงอย่าอยู่นิ่งให้เขา
แตกหนึ่ง
ตัดสินใจกันเลย ไม่ได้
ขึ้นสาม ขึ้นสามมึงจะได้เจอกับฝันร้าย
ไม่ได้แย่มาก
กูเจอกูเจอฝันร้ายตั้งแต่หนึ่งจุดศูนย์แล้วเพื่อน
เสียงเลย
สาม
เสียงแห่งความเจ็บ
สามมันจะเจอหนักกว่านี้อีก
เสียงแห่งความเจ็บว่ะไปซีไหมอร่อยดี
ปาปาปาเราไปมั่วบ้านงานซีกัน
สี่
สัตว์ไปตีเล่นตีเล่นเกมนี้เขาเล่นกันกี่คนนะเขาเล่นกันหกคนใช่ป่ะ
ได้ได้
อืม เป็นหกคน ถ้าเป็นไปได้ก็แปดคนละ
เออถ้าเลยได้ก็แปด
เออทำไมเราไม่เลือกชาติเดียวกันทำไมเรา
นี่ไง after call อยู่นี่
ต้องมายิงกันเอง
เออเราไปไม่มีความสามัคคี
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ใหญ่นำให้
ไอสัตว์แม่งมีไอ้ปาล์มอยู่จริงๆด้วยเอ้าใครชน
ไอ้ ไอ้ปอม
เออ
กู
พี่เอาเมาส์ออกจากหน้าจอไงอ่ะ
เออกด
กด
ฮะ
alternate
alternate
โอเคพี่ขอบคุณมาก
กด alternate ทีหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้ภาพแรงกว่าได้ไงวะ
นี่ไง เอ็ม ยี่สิบสองสามคัน
โอ้ย
อย่างซิ่ง
เออข้างหน้านั่นน้ำหรืออะไร
Crusader สามหนึ่งคันไอ้
มึงดูกลัวนะ คำพูดมึงดูดูน่ากลัวมาเลยเองยี่สิบสองสามคันดูน่ากลัวจังเลย
Crusader สอง
เออน่ากลัว
น่ากลัวจริงๆ
น่ากลัวนะมันน่ากลัวนะ
จริง
ทำไปเล่นไป
เอาตรงๆเอาตรงๆถ้ามันมาสามคันแล้วมึงเป็นรถถังแบบที่แบบว่ากำลังเจ็บอยู่ไอ้เหี้ยเออเป็นรถถังบางที่แบบโดนยิงเสียหายมาแล้วมันก็น่ากลัวระดับหนึ่งเลยนะ
บาง
ผมผมเคยหัวร้อนกับ เอ็ม ยี่สิบสอง ตอนเล่น ซี ที ซี วี นั่นแหละ
อ่าชัดเจนเลยเยอะ
แม่งมาแม่งมากันสี่คันอ่ะ มันล้อมผมอ่ะ
ถ้าเป็นบี
ตอนนี้แม่งปืนผมพังอ่ะ
เอ็ม พี ถ้า บี เอ็ม พี มันจะไม่หัวร้อนเว้ย บี เอ็ม พี มันจะแบบซึมเศร้าอ่ะ
แม่งแบบ แม่งปืนผมพังแล้วแม่งวิ่งมาใส่ผมมันสี่คันอ่ะ
กูเป็น Crusader จริงๆใช่ไหม ทำไมมันอืดอาดเหลือเกิน
ไม่เป็นไรพี่ผมก็ตามหลังอยู่
โอเคโอเคทำไมเลย Crusader ของเรา ไม่ต้องบอกว่ามึงโชคดีที่ทียี่แปดไม่ใช่ลูก เอช อี
เออ แม่งลูกอะไรก็ไม่รู้
ตรงนี้ไม่มีอ่ะซอยเนี้ย
คงไม่ใช่เอ พี ซี อาร์
ซอยเนี้ยโดนระเบิดหมดแล้ว
บีโดนยึดว่ะ
ถึงมีแต่ แต่ข้างหน้าข้างหน้าได้ยินเสียง
บีเป็นเอเหรอ
บี บีฝั่งซ้ายผมอ่ะ มันหน้าผมหน้า บี มันมี เอ เอ อยู่
เอ้ย
อืม
บีไกลอ่ะ
สู้สองว่ะพาม สู้สองว่ะทางขวา
โอ้โหที่มันโดนเลยโดนรถโดนระเบิดแรงขนาดนั้นว่ารถรถถังมันหงายเลยอะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้ยพามซ้ายมึงเพื่อน
ตรงเลย เกียเอเอ
ไหนไหนในบีเหรอ
เฮ้ย
อืม
เอ
ไม่เห็น
ไม่ใช่
บ้านมัน
กูหรอก
สวมจอน
โอเคกูเห็นแล้ว
เจอละ
ไม่พี่ผมว่ามันน่าจะเห็นพี่แล้วแหละ
คันหนึ่ง
เอาหน้ายิงๆไปก่อน
<laughs>
โอเคเอเอมันแตก
เอเอแตก เอเอแตก เคลียร์ เอ เอ ให้แล้ว
เอ้ยสามคัน
โอ้ยสุดยอดเพื่อนทำได้ดี
เจอแล้วหนึ่ง
แต่ปืนกูก็ขยะเหลือเกิน
โอ้เครื่องบินข้าศึก
หน้าผมพี่ เออลืมไปไม่ได้อยู่สควอตเดียวกัน
เดทอยสวย
เฮ้ยสุดยอดมาก
อือ
สุดยอดมากที่ช่วยพี่ไว้
โอ้ยเครื่อง เครื่องเครื่องไฟไหม้
ผลประกอบการร่วม
เออระหว่างรถช้ากับรถช้ามาก
เฮ้ย
<laughs>
มาพร้อมยัง
นั่นแหละปัญหา
พร้อม
สาม สอง หนึ่ง กด
เออ
เจอละ
โอเค
โอ
โอเค
อ่
เค
เรา
า
เราทำเราทำลายแบบเราเราทัวร์จีนไว้
คาโก้ปะ
<laughs> เราทัวร์จีนจนแบบทุเรศเลยอะเราโดนดราม่าแน่ใช่
เออคาโก้คาโก้
มันเราหาวิธีใหม่ในการเล่นด้วยกันหลายๆคนได้อะนะ
<laughs> ก็ทำไงได้ ตีเรามันเยอะอะ
คนเล่นมันเยอะ
How to play warthunder ไอ้เหี้ยเจ็ดคน
War Thunder น่ะมันเล่นได้หกคนนะ
เออพี่ระหว่าง เอ พี เอช วี กับ เอ พี ธรรมดานี่เราควรจะเล่น เอช วี อ่ะ
เอพี เอช อี
เอเอ่อถ้า
เอช วี มันคือเอช
ถ้า
วี
เอชวี
ถ้าอังกฤษ ถ้าอังกฤษเอา เอ พี อันนั้น เอ พี เอช บี
จากประสบการณ์ห้าพันชั่วโมงอันไหนเจาะเยอะสุดมึงเอาอันนั้นไปเหอะ
เออความความจริงเอาเอา
เราจะดูจอดตรงไหนนะตรงไอ้นั่นปะ
เหี้ย
อืม
เอามาไปทีแล้วมันก็จะขึ้นกราฟออกมาให้เรา
อ่า
ช่องล่างอะกราฟช่องล่าง
กราฟเทียบอะ
แต่ถ้าดีก็คือเน้นเจาะเจาะแล้วก็ระเบิดไปเลย
ถ้ามันเจาะถ้า
เพราะว่าถ้าเกิดมึงเอาเหมือนแบบลูกระเบิดมาแต่เสือกเจาะไม่เข้าไปก็ไร้ผลนะ
อืม
อืม
มันต้องดู
<laughs>
มันก็ได้แค่บางตา
เว้ยว่า มันก็ดูไว้ว่าลูกระเบิดเจาะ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 ตามตรงใจเราหรือเปล่าถ้ามันเจาะแค่หกสิบอย่างเงี้ยก็ถือว่าไร้ค่า
อืมใช่
นั่นแหละเน้นเจาะ
ลูกเจาะลูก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 เจาะหกสิบอ่ะ
โอเคไร้ค่า
อืมประเด็นคือละเน้นเจาะแหละอืม
ให้มันเจาะเข้าไปได้ก่อนนะ
อืม ถ้า
ระเบิดหรือเปล่าว่ากัน
ถ้าระเบิดหกสิบแต่ถ้าไม่ระเบิดแปดสิบมึงก็เอาเอาเอาไม่ระเบิดมาเหอะ
อืม
หลักสำคัญก็คือเราต้องกระเทาะเปลือกมันได้ก่อนเลยเหมือนการที่เรากินปูไอ้เหี้ยมึงไม่สามารถเอาอะไรอะน้ำจิ้มราดบนกระบึกกระดองของมันได้กระดอง กูเกือบพูดคำที่ไม่พีซีแล้ว
เนี่ยน้ำจิ้มอร่อยขนาดไหนแต่ถ้าเกิดไม่ถึงเนื้อปูมันก็ไม่อร่อยหรอกนะ
เออ
I'm fucking from America มึงเข้ามา come on
อืมถึง ภายนอกจะ นะ ถึงภายนอกจะเป็นผู้ชายแต่จิตใจกลายเป็นสาวน้อยไปแล้ว
motherfucker
ฮะอะไรนะ เรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรนะ
กระสุน
อ๋อ
เอ็ม ทู Browning is the best gun in the world
มึงพูดตอนที่กูเห็นในเคีย
พี่จูเนียร์มึงพูดอะไร
กูกูมึงพูด
มึงรู้จักไหม
มึงมึงพูดแล้วกูก็เห็น เอ็ม สี่ Sherman ให้กำลังเอาปืนกลสาดใส่ใครก็ไม่รู้ข้างหน้ากูอยู่อะ
โอ้โหระเบิดไปแล้วหรือเปล่า
<laughs> นั่นแหละ เอ็มทู Browning is the best gun of the world พี่
ไประเบิดไป แล้วเลยคันหนึ่ง
เออ
โอ้ย เอ็มสี่
โอ้ยเอ็ม สี่ แม่งดาหน้าเลยว่ะความกล้าหาญนี้
ดูหนาจังวะ
เราอาจจะ low tier ก็ได้นะมันเลยดูหนาไม่หนานะไฟแม่งไม่
โอ้ <laughs>
ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่
ถอนคำพูดถอนคำพูดนั้นเดี๋ยวนี้
มึงจะทำอะไร
เฮ้ยอะไร <laughs> อยู่ๆก็พุ่งมาเลย
อุ้ยเฮียจากไหนวะเนี่ย
อุ้ยขอหน่อยโอ้โหไม่ได้
โอ้โห
เฮียบีทีห้าใ
แต่ว่าภาพ
เอฟ พี เจ
ครก็ได้ช่วยกูที
ไหน
ไอ้เฮีย พี เจ อยู่ข้าง
ข้างๆกูเลยเนี่ยโอ้
ชิบหายแล้วเล่นคันไหนดีเนี่ย
ตายปะ
เอ็มสิบสามแล้วกัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อข้างหลังหลัง
สามเจาะสามเอ็ด
ฮิต
ตายไหมเอาให้ตายเอาให้
เจาะดีๆ
ไม่ตาย
ตายอย่าไปช่วยเพื่อน
วะ เอ พี ธรรมดาเจาะสามเอ็ดแล้วกัน มาแล้วจ้า ตุกตุกมาแล้ว ตุกตุกอเมริกา
ตายไหม บี ทีมันต้องตายแล้วแหละ
ทีที่เขาฮิต ไฟไหม้
สองจุดเจ็ดทำไมไม่เอา เอ็ม สิบหก มา
ไม่มีพี่
แย่แล้วพี่ผมไอ้นี่ว่ะ
ไม่ได้ปั้น
อะไร
ปืนแตก
ปั้น เอ็ม สิบสามไป
บีที ชาร์จ บี ที ชาร์จ บี ที ชาร์จ
เออไม่ทันตาย
ผมปั้น เอ็ม สิบสาม มาอย่างเดียวอ่ะ
บีทีบีทีไฟไหม้บีทีไฟไหม้
ปล่อยไว้ก่อน
ผมบอกแล้วอเมริกาไม่ค่อยได้เล่นเล่นแต่ทับฟ้า
มันวิ่งหายก็ไปซอกนี้
พี่อยู่กันตรงไหนเนี่ย
จุด A
หืม
กูอยู่จุด A
ฝั่งขวานั่นเลยเหรอ
หมายถึงตรง A
มันอยู่ตรง
ไอ้ฝั่ง
เลย
แท้งอ่ะ
E E สองนั่นเหรอ
ไม่ตรงเอเพื่อน
โอ้โหกำลังวิ่งไป
ตายแล้วไอ้เหี้ย
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวถึงแรงเจ็ดมันก็เหลือสองแสนหนึ่งกูเนี่ยแหละ
เอาละฮะพี่น้อง
<laughs> แม่งสองแสนแล้วนะมึง
ไอ้เหี้ย
อ๋อ research อะนะ
เออ
อืม
โอ้โห
มึงกดไปดูดิเหี้ยสี่แสนหนึ่งเนี่ย
ไหนดูสิมันไม่
คัน
ดูให้
บอก
สุดท้ายอ่ะ
ดูให้เสีย
คือ
สี่แสน
กำลังใจเล่นๆ
ดูเพื่อ
มึง
บั่นทอนบั่นทอนชีวิตอ่ะ
อ๋อ
ดูให้มึงเสียกำลังใจ
ของกูสองแสนหก
เพราะว่า
เล่นๆ
แต่แต่ว่าถ้าเกิดยิ่งแรงสูงมันก็ยิ่งยิ่งได้แต้มเยอะไง
ถ้าฆ่าได้
ใช่มันก็จะอ่า
เอาแล้วคำนี้อีกแล้วคาคาได้
คันหนึ่งก็ขึ้น พันสองพันแล้ว
ถ้าฆ่าได้ถ้าฆ่าได้
อืม คันหนึ่งก็พันสองพันแล้ว
อืม
ถ้าฆ่าได้
ถ้ามีถ้ามีพรีเมียมอ่ะนะ
ถ้ามีรถพรีเมียมบวกบัญชีพรีเมียมเนี่ยมึงแทบจะเล่นหนึ่งตาปลดหนึ่งคันนะ rate ต่ำอะ
ใช่แล้วใช่แล้วภูมิใช่
นั่นแหละ
เขา
แล้ว
ตาละคัน
เขา เขาจ้างมึงมาเท่าไหร่วะไอ้เหี้ย
ใจเย็นๆนะพวกพี่ๆทั้งหลาย
ฮะ
เขาจ้างมึง
เขาจ้างกูมาร้อย
ใจเย็น
มาเท่าไหร่
ลูกทองไอ้เหี้ย
ได้ร้อยกว่าอีก
ขอแหละ ขอแค่สามจุดสามเท่านั้นแหละไอ้สัตว์กูจะเอาหิ่งห้อยมาเฉิดฉายพวกมึงดูเลยไอ้พวก
กูไม่ยิงเลย
สามจุดสามยัง
พี่ผมยิงแล้วมันไม่โดนตรง
สามจุดสามยัง
mark เลย
มึงสามจุดสามยัง
กูบอกกูเพิ่งได้สามจุดศูนย์ไอ้เฮียนี่
สามจุดศูนย์ได้คันเดียวด้วย
ให้กูตบปากไหม
เออ เล่นอะไรดีวะ
กูโคตรชอบเลยวะไอ้เหี้ย
เฮียนี่ ไม่ฟัง
กูมสิบสองยัง
หนักกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย
พี่หนักไอ้โจพี่หนักกว่าไอ้โจเนี่ยอีกนะ
อ่า เมื่อไหร่ เอ
เหี้ย
ไหนดูไซสวีเดน
เล่นเกชา
อ
สวีเดนหรือเปล่า
ทำไมมึงเอาเออร์แบนมาให้กูอย่างเดียวเลยเกลียดเออร์แบน ไอ้ชาตินรกเอ้ยเอาเฮียอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เออร์แบนนะ
เด็กแว้นพร้อมลุย
โอ้
ความชอบในระดับสุดยอดเลยกูไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่จะสี่จุดสามวะเนี่ย
โอ้ย
เมื่อไร เมื่อไหร่จะ สิบสอง เนี่ย
ให้ตายเถอะจอร์ด
พี่พี่กับพี่ฟิวพวกมึงพูดกันอย่างนี้บ้างไหมเนี่ยไอ้สัส
อืม
อันนั้นอันนั้นเขาไปห้าแล้วไง พ้น
เออ
พ้นมนทิน
ใช่ได้ภูมิมัน
อันนั้นเขา
อันอันนั้น
ไปห้าเดี๋ยวมันจะพ้นมนทินอีกแหละ
อันนั้นเขาเขาไปอะไรแล้วนะเขาไปล่าล่าหนูยักษ์แล้ว
เงี้ย
ไม่เฮียอะไรวะ
ลานบอกว่าจะไปล่าหนูนะไอ้เหี้ยแต่พอเจอหนูก็กรี๊ดเลยไอ้เหี้ย
เออ
โอ้
หนูนี่คืออะไรอ่ะมันคืออะไร
เอาเดี๋ยวมึงก็
เดี๋ยวมึง
อยาก
รู้เอง
ได้รู้จักเองถ้า
เจอไหมล่ะ
อยากรู้ไหมอะ
มึงขึ้นมาแรงสี่กว่า
ถ้าน้องโตขึ้นเดี๋ยวน้องก็จะ
มันหมายความว่ายังไงอะ
ถ้าโต
เข้าใจ
เออถ้าโตนี่เดี๋ยวจะพาไปดู
ถ้ามึงโตขึ้นแล้วมึงจะได้รู้จักหนู
หรือไม่ก็
เออถ้าโตนี่เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
พาไปดูหนู
แต่ความจริงมึงมึงสามารถพาไปดูได้เกมหน้าเลยนะ
ได้ ๆ
เออเกมหน้าเลยได้เลยได้เลย
โอ้โห โอ้โห
เออ
เกมหน้ามึงได้เจอหนูแน่
คืออัดอั้นกันขนาดนั้นเลยเหรอ
คือ
เออ
เขาบอกว่าจะเจอแน่ๆถ้าเราเจ็ดจุดสามใช่ปะล่ะ
เออ
โอ้โหถึงขั้นเจ็ดจุดสามเลยนะ
เฮ้ยแค่เจ็ดจุดสามเอง ตอนนี้มึงสาม
เออแค่เจ็ดจุดสามอย่าไปกลัว
ตรงนี้มึงเท่าไหร่มึงมึงสามจุดศูนย์
ไถเลย
มึงสามจุดศูนย์ก็ห่างกันแค่สี่จุดศูนย์เอง
อีเกือบ อืม
เดี๋ยว
ก็ยัง
นิดหน่อย
พวกกูพาไปเจอให้อ่ะไหมล่ะ
ฆ่ากันได้อยู่
กดอิสราเอลจะไปเจอเลยปะวะ
โอ้ยตัวอะไรผ่านหน้าไปน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมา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  รวดเร็วเร็วมากไอ้เหี้ยแม่งขับพื้นเดียวไปถึงเลย
ซอยหน้าซอยหน้าซอยหน้า
กด กดอิสราเอลมันจะไปเจอหนูปะวะ
ระวังนะตรงนั้นน่ะแอนไอแทงใครอ่ะ
อืม
ใช่มันไปยิงอาร์ตี้
พี่โฟพี่โฟข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามี
อ๋อ เห็นแล้วแต่ควันมันบังไง
ที่บังพอดี
โอเค
โอ้
เดี๋ยวก็ค่อยไหลไปมันจะต้องถอยมา
ซ้ายมาพี่
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยตายห่าแล้ว
ซ้ายมา
มึงรู้ได้ไงวะ
เมื่อกี้ควันอ่ะ ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ควันจากปืนไม่ใช่เหรอ
กูเห็นเป็นกูเห็นเป็นลูกแล้วไอ้สัส
<laughs>
เฮ้ยไม่จริงไม่จริงซ้ำซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
กำลังไปพี่
เออ
เอสามกำลังแฟ
หน้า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 มาหน้ามาหน้ามาโอ้
โอ้
ไอ้เหี้ย
ล่วงไปหนึ่ง
ทำไมมึงต้องไปทั้งตัวล่ะกูทำไมต้องไปทั้งตัวขนาดนั้น
ดันซ้ายตายป่ะเอ
อุ้ย
เอ
อุ้ยอุ้ย
ยัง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 อยู่ยังอยู่ยังอยู่เอเอ
ยังอยู่ยังอยู่
ตาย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 แล้วเอล่วง
แต่ละ
อยู่นี่อยู่นี่ตัวนึง ไอ้
ไหนพี่
ถึงนะพี่ถ้าคือถ้าถ้าผมไม่ออกไปไกลขนาดนั้นมันไม่ก็ไม่ถึงอะ
ไม่ไปจอดข้างๆสิโอ้โหออกไปทั้งตัวมันจะหันสู้ยังไงวะ
ไอ้เขายังแบบ ยังแรงนี้อยู่มันไม่เท่าไหร่หรอก
เอา
รอมันตอนนั้นยิงมัน กูยิงปืนมันไว้
เรียบร้อย
ผ่านแอดวาน
อ่าอนุสาวรีย์มีสองตัวแล้ว
งั้นเราไป
เพิ่มตรงข้างหลังพี่
อ่าเฮียขึ้นรถตู้เลย
อ่า
คุณขึ้นรถตู้เลย
anti-tank อะ anti-tank สองลำ
ภูมิจะว่าอะไรไหมถ้าพี่บอกว่า
พี่
มึงเข้าไปเอามัน
ก็ถ้าผมเอาได้นะ
ต้องบิน
ก็เป็น
รอเน่าวะ
เย่ฝั่งนี้โล่ง
มันยิงกับเพื่อนอยู่อะ
โอเคอันนี้ของเขา
ไอ้เหี้ย
กูตายกูตาย หน้า
เพื่อนเก็บไปแล้วปะ
กันแน่ loader
ช่วยผมหน่อย
ทำปืน
แฟงอยู่แฟงอยู่แฟงอยู่
แทงโอเคครับ
เฮ้ยมีคันหนึ่งไปฝั่งนี้
ซ่อม เอ็ม จี ก่อน
จริงจัง gaming
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอ้า อะไรอ่ะทำไมกูได้ enemy assist อะกูยิงก่อนแท้ๆอ่ะ
โอเค
หน้าพร้อมยิง
แม่งเครื่องบินแม่งลาดไอสัตว์
ห้าสิบห้าสิบทีห้าสิบ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเข้าไปเอาให้ถ้ากูขับเร็วพอ
เฮ้ยมันยิงกูเข้ามันยิงกูเข้า
มันยิงกูไม่เข้าหรอก
มันยิงตรงป้อมปืนกูอะ
ขับฟ้าแล้ว
อุ้ยกูยิงมันไม่เข้าอ่ะ
เออปานัดว่าอะไร
กูตายเลยกูตายเลยกูยิงไม่เข้า ทีห้าสิบมัน
หันดินกินหญ้าหันฟ้ากินยุงกูจะสู้เพื่อหันฟ้า
สำหรับสำหรับสำหรับกูแล้วทีห้าสิบก่อนหนาเกินไปสำหรับปืนร้อยยี่สิบอะนะ เป็นไปได้ยังไง
เป็นไปได้ไหม
หันดินกินหญ้าหันฟ้ากินยุงกูจะสู้เพื่อหันฟ้า
เป็นไป
อยู่ไหนวะเหี้ย อ๋อทีแปดอียิง
ถึงเวลา
เลทเท่าไหร่
จะพาภูมิ จะพาภูมิไปเจอกับหนูยักษ์ตัวนั้น
เอาแล้วเหรอ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยเหรอ
ตายเลย
เอาเลยป้า เอาเลยป้า
ตายเลยนะ
หนูยักษ์มันต้องมาแล้ว
ตายเลยนะพี่เรื่องอย่างนี้อ่ะ
กูบอกเลย
เฮ้ย
ถึงจะไส้แตก
มึงไส้แตกแน่ไอ้เหี้ยเจอหนูยักษ์ตัวนั้นเข้าไปอ่ะ
ไม่มีใครเขาล้อกันเล่นนะเรื่องแบบเนี้ย
เออ
เฮ้ยมึงก็ทำ challenge ดิ อย่างน้อยมันต้องได้หนึ่ง kill
อย่างน้อยต้องได้หนึ่งคิว
เนี่ยหนึ่งคิว
พี่เทียร์ด้วยกันผมยังเจาะไม่เข้าเลย
หลัก
เออก็สร้าง
เนี่ยหลักพันเลยนะเว้ยหนึ่งคันนะ
ยังไงก็สร้างห้องเลยสร้างห้องอ่ะตอนเนี้ย
โอ้โหสร้างทำไม
แบบ
เออสร้างทำไมมันได้แต้ม
นี่ไง
เอา
อะไร
พาไปเจอหนูไงอยากเจอไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
ภูมิอยากเจอหนูก่อนไงจะพาไปเจอหนู
ไอ้ยผมแค่สงสัยเองว่าหนูมันคืออะไรผมไม่ได้อยาก
อยาก มึงอยาก
ก็นี่
มึงอยาก
เจอ
ไง
ให้น้องมึงอยากให้น้องเจอหนูหรือมึงอยากให้น้องโดนยิง <laughs> โดนหนูยิงหรืออะไร
ก็ถ้ามันโดนหนูยิงมันก็จะได้ไขข้อสงสัยไง
จะได้รู้ไงว่าไหนคือหนู
เออ
กูงงไปหมดเลยความแค้นนี่มาจากชาติปางไหน
เออ อยากรู้ใช่ไหมอยากเจอหนูอ่ะ ชอบหนูไหมอ่ะชอบหนูไหมคะ
ชอบหนูไหม
ชอบหนูไหมคะ
อืมขยับเป็น เจ็ดจุดเจ็ด เลย
สักเกมพาไปดูสักเกม
แต่ความจริง เอาตรงๆว่าเราสามารถพาเขาไปเจอเขาไปเจอเสือก็ได้นะ
โอ้ยเจอเสือเสือดาวเลยพี่
เออแค่แค่ เออแค่เสือก็หนักแล้วพาไปเสือ
เสือดาวเลยนะ สรุปจะพาไปไหน
อืม
ไปหาหนู
ไม่พาไม่ต้อง
ได้หมดพี่แล้วแต่พวกพี่จะเล่นกันเลย
หรือ
หนูหรือเสือ
มึงอยากเข้าสวนสัตว์เดี๋ยวกูเปิดห้องให้อะ ถ้าโชคดีที่อยู่ฝั่งเดียวกันโชคร้ายมึงอยู่คนละฝั่งแค่นั้นแหละ
เอาที่พี่ๆสนุกเลยนะครับ
มึงจะเอาเสืออะไรเสือโคร่งเสือดาวเสือดำกูมีหมดอ่ะ กูมียันช้างอ่ะมึงเอาเปล่า
<laughs>
ต้นตระกูลผมแต่บางวันรับย่ำสายันและดวงตะวันเลี่ยงหลบ ทางเยื่องยากไปไหนจำเป็นต้องใช้และจุดใต้จุดพบปัจจุบันเห็นจะไม่มีถึงจุดใต้ที่ถ้าไม่มีใครคบอาจจะอายใครหน้าหักโบเขาต้องห้าต้องโผล่ผมยังโง่บัดซบ